ตอนนี้กี่ทุ่มแล้วหนู
ตอนนี้ 3 ทุ่มแล้ว
3 ทุ่มพี่น้อง อาหารเย็นของเรานะฮะ มาหนู ชุดนั่นแหละ ดูสิทุกคน มาดามของเรา สวยไหมคะ แน่นอนค่ะ ทุกคนต้องตอบว่า ทุกคนต้องตอบเป็นคำเดียวกันว่า
มึงใส่ชุดอะไรคะ
มึงใส่ชุดอะไร ฮะ มึงใส่ชุดอะไรของมึง ดูสิ ขี้ตม ขี้โคลน ขี้อะไร นี่คือชุดพรุ่งนี้ใช่ไหม หรือยังไงนี่
ชุดวันนี้แหละ
ที่มึงจะใส่พรุ่งนี้เหรอ โอ๊ย มีนมด้วย โอ้ย มีนม มีนม <laughs> โอ้ย ว้าย ตายแล้ว มาค่ะ ข้าวผัดเอาใส่จานมาเด้อ มานะคะทุกคน ตำบักแตง
โอ้
มึงว่าเสียงหยังแท้ๆ เสียงกับตำบักแตงนี่แหละ
มันบ่ติด บ่ใส่เกลือ
บ่ ต่างนะ ต่างนะ บวงไปนี่
ยังบ่เห็นเด้อ
ยัง
ยังไม่เห็นนะคะ ยังไม่เห็น
อีเอื้อยเอามาแต่ไสนี่
เอามือนั่นดิ มาแต่ไส
แล้วอีแม่บอกให้เอาไปให้ลูก ก็คือบอกเอาไป บอก คันเอามายังบอกอีแม่ หนูล้างถ้วยหนู
ถั่วกิน ผักอะไรไม่เป็น
อีแม่นี่เนาะ บอกว่า เอ้า นี่เด้อ นี่เด้อ เอาจานใส่ข้าวผัดมาหนู ขี้ตม อ้าว อีเอ้ย สภาพกู ขี้ตม สบายดีพี่น้อง <coughs> นี่คืออาหารเย็นของเราใช่ไหม ตอนนี้ 3 ทุ่มแล้วใช่ไหม เหนื่อย เออว่าแล้วก็กูลืมบล็อกมัน <laughs> ที่มันขัดกับมึงนะ อืม มึง
บ่เห็นหัวซ้ำสวัสดีค่ะ
เมื่อวานนี้กูบล็อกไปคนหนึ่ง
โอเค
กวนนะ
เราส่งต้ามาให้
ส่งมาทางไหน บ้านเบิร์ดจะไปต่อคุณบ้า
อ๋อนี่บอ ยังไม่ดูเลยค่ะ เดี๋ยวดูนะคะ เดี๋ยวดู ขอบคุณมากๆนะคะ น่าก็คือจะดับหน้าเลยถามแล้ว ฉันจะออกป้องไปเอ้ย ชุดกินข้าววันนี้นะคะ ป๊าด ผู้หนึ่งแขนผู้หนึ่งขาทั้งแขนทั้งขาค่ะ ถ้าก็ขึ้นจะดำหน้าพี่น้องเอ้ย มัน3 ทุ่มแล้วตอนนี้
ง่วงนอนแล้ว
มาเพื่อนส่งตังมาให้ ข้าวน้ำหอม
น้ำหอม
กุชชี่ มันไปใส่ขนาดว่าถือนะ
ส่งมาใส่
ทำไมครับ
พี่ลินสิฝากกระเป๋ามาเหมือนกัน
คุณแม่กระเป๋าหนูด้วย
วันนี้วันเสาร์ใช่ไหม
ใช่ครับ
ตำบักแตงแซบอีหลี
อันนี้น้ำมันมาหมดเลย เออก็เสร็จก็ใส่แล้วที่โรงแรม
ไปปลูก ไปปลูกก่อน ไม่ไลฟ์สด ตอนเช้า
ตี 4 6 โมงแล้วเหรอ ไปทิ้งผิดไปดีกว่า
กุ้งทำไมเค็ม
ขาข้างนอกครับ
กุ้งเค็มมากเลย กูคิดว่ารถไทยสิ ตายไปหลายมื้อซะดอก
ไม่เป็นไร ใครจะสั่งอยู่ คุณอาใส่ขนมเยอะไป
เค็มมาก อืม <coughs> มันเข้ามาพิมพ์โซ่ค่ะโซ่ค่ะ แต่มันบ่ได้เห็นมึงนะ
ตั้งกล้องมาทางนี้ นางจะทำอะไร
แม่ลงมาเล่นนำลูกนะกว่า
นางทักมาว่า nothing nothing
อย่านอนเลยแล้ว กูยังหัวจะบักเขามาคอมเมนต์เนาะ ทำไมเห็นหน้าแค่นี้ไม่ได้เหรอ อยากได้ของขวัญไม่ได้เหรอ ทำไมเห็นหน้า แล้วก็โง่ไปการมึง อย่าแอบเสียง
เป็นบ้า พี่อันมาบอกกัดมัน พี่น้องเอ้ย ไลฟ์สดทางติ๊กต็อกแล้วมีคนมากัดกะเทย
มึงก็อยากตายละบ่กูว่า แต่หัวเนาะ โอ้ย ไลฟ์สดยามกลางคืนเป็นเนาะ ม่วนเนาะ เออ
ให้เฮ็ดเวียกนะม่วน
กัดมากัดต่อ แม่คนยังเข้ามาเบิ่งหลายนะ เขาเห็นอันนี้ อะไรอย่างซื่อๆ นะ ประมาณนี้ แซ่บตำบักแตงเลยพี่น้อง 12 นาที ไว้เจอกันใหม่นะทุกคน